ไม่มีหัวข้อ แล้วแต่ไพ่จะบอกก็แล้วกันนะคะ คลิปนี้ อีกสักทีหนึ่งสักทีหนึ่ง ชอบมาก ใบแรก คุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ โดยเฉพาะเรื่องที่คุณมี passion กับมันมากๆ ไม่รู้เรื่องอะไรนะ ที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนะคะ พลังงานในวันนี้ ในการอ่านไพ่ในวันนี้ มายด์ก็ขอมอบให้ทุกคนเลย ถ้าเป็นพลังที่ดีนะ และมีแนวโน้มสูงมากที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่คุณมี passion มีแรงบันดาลใจ มีไฟกับมันมากๆ งานก็ได้ ธุรกิจส่วนตัวก็ได้ หรือทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่แบบยังไม่เคยทำแต่แบบ ชอบอยากทำ อยากทำมานานแล้ว กระเฮี้ยนกระหือรือ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเลย มันเป็นงานที่แบบว่ามันตรงใจคุณ มันเป็นอะไรที่มันตรงใจคุณที่แบบเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แต่ยังไม่เคยทำ ยังไม่มีโอกาสได้ทำเนี่ย คุณกำลังจะได้ทำมัน The Moon ไม่ต้องไปสนอกสนใจเสียงอะไร ไม่ต้องไปสนอะไรรอบข้างไม่ต้องไปสนนะคะ เพราะอะไร มันเป็นสิ่งใหม่ไง คุณไม่เคยทำ มันเป็นเรื่องปกติที่คนรอบข้างคุณเขาจะไม่เชื่อมั่นในศักยภาพของคุณ แต่คุณเชื่อในตัวเอง แล้วไพ่ใบนี้บอกเลยว่าคุณทำมันออกมาได้ดี ทำถึงแน่นอน ไม่ต้องไปสนใจ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว The Moon เอาไพ่ร่วง3ใบหงายหมดเลยคราวนี้ฉันอ่านหมดนะ3ใบนะ5ดาบ เห็นไหม ไม่ต้องสนใจ เอาตัวเองก่อนนะ เอาตัวเองก่อน ใครจะว่ายังไงก็ช่าง ใครจะว่าโอ๊ยดื้อพูดไม่ฟัง บอกมันกี่ครั้งแล้ว มันทำมันไม่เคยได้หรอก มันทำไม่เคยสำเร็จหรอก โครงการมันน่ะ โอ้ยเจ้าโปรเจกต์ทำไม่เคยสำเร็จ ไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องไปฟัง ความผิดหวังมีไว้เพื่อให้เริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่ความผิดหวังมีไว้เพื่อให้ไปนอนกอดความผิดหวังค่ะทุกคน ไพ่5ดาบไม่ต้องไปฟัง ไพ่ใบนี้มันการันตีแล้วว่าสิ่งที่คุณจะทำต่อจากนี้อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่หรือเป็นโปรเจกต์เดิมที่คุณแม่งล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีกอะ รอบนี้คุณทำได้ มันมีแน่นอนเสียงคนรอบข้างมีแน่นอน เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ มันเป็นพรสวรรค์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามอบให้คุณ แต่คุณแม่งเสือกอยู่ผิดที่ผิดทาง ขออนุญาตพูดไม่เพราะ เพราะนี่คือนิสัยฉันที่มันเป็นแบบดิบๆแล้วไพ่มันค่อนข้างมัน สถานการณ์ในไพ่ค่อนข้างมัน เอา skill นี้ไปกระแทกหน้า เอาความสำเร็จนี้ไปกระแทกหน้าคนที่เคยสบประมาทคุณ ไม่ใช่กระแทกด้วยความโกรธแค้น แต่กระแทกด้วยความสำเร็จที่คุณมี คุณดันไปเกิดอยู่ในที่ที่มันแม่งไม่โอเคไง แต่แม่ง skill นี้เสือกอยู่กับคุณ มันอยู่กับคุณมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่แรกแล้ว บางทีบางอย่างคุณอาจจะมองไม่เห็นมัน หรือคุณอาจจะไปเห็นมันตอนที่คุณโตแล้ว ที่คุณแบบเริ่ม มีความคิดเริ่มค้นหาตัวเองว่าชอบอะไร แต่คุณอาจจะไม่ได้บอกใครไง เพราะว่าคนรอบข้างต่อให้บอกเขาก็ไม่รับฟังคุณอะ ทำมันไปเถอะค่ะ ทำมันไปเถอะ7เหรียญมาย้ำเตือนว่าสิ่งที่คุณภาคเพียรพยายามทำอยู่นั้นน่ะ มันส่งผลดีให้คุณในระยะยาวแน่นอน ทำเถอะ นะคะ ล้ม100ครั้งใช่ว่าจะลุกขึ้นมาไม่ได้ บางทีล้ม100ครั้งการลุกขึ้นมาของเราเพียงครั้งเดียวอาจจะทำให้เราอะประสบความสำเร็จระยะยาวตลอดชีวิตก็ได้ สารจากไพ่วันนี้เข้มข้นอ่านไพ่นั้นมีสอเสือสระเอือกนี่คือ 2-3 รอบแล้วเอ้ยอะไรเนี่ย ยุงกัดปากเอาสงสัยยุงเจาะปากให้พูด คิงเหรียญ คิงเหรียญอยู่ใต้สำรับนะคะ พูดได้หลายอย่างสภาวะของคุณข้างในใจคุณตัวคุณค่อนข้างมั่นคง ในสิ่งที่คุณเป็นคุณค่อนข้างเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณกดข่มมันไว้ หรืออีกในหนึ่ง สิ่งที่คุณมี passion กับมันน่ะที่คุณไม่ยอมแพ้ ที่คุณแบบอยากจะทำมันน่ะ มันจะนำพาความมั่นคงในชีวิตของคุณน่ะมาให้คุณ ไพ่อ่านไม่นานนะวันนี้คลิปนี้แต่เข้มข้นมาก แล้วค่อนข้างที่จะมันเพราะว่ายุงเจาะปากให้พูด <laughs> คลิปนี้นะคะเป็นสารจากยุงที่เจาะปากให้พูดน้อมรับคำทำนายด้วยค่ะ